สวัสดีค่ะโป้คะยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องสุขภาพกับเรานะคะ
สวัสดีค่ะจอยค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจมาก ๆ จากวิดีโอของดรสตีนเอ็กเบิร์กค่ะ ชื่อว่า Number One Reason You Must Take Fish Oil
อ๋อค่ะ เรื่องน้ำมันปลาโอเมก้า 3 นี่เอง ได้ยินบ่อยแต่เหมือนจะยังไม่ค่อยเข้าใจความสำคัญจริง ๆ จัง ๆ สักที
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่อง EPA กับ DHA ที่สำคัญกับสมองมาก ๆ เลยนะคะ แต่หลายคนอาจจะขาดแบบไม่รู้ตัว ซึ่งในวิดีโอก็ชี้ว่ามันอาจจะเกี่ยวกับปัญหาสมองเสื่อมก่อนวัยได้เหมือนกัน
น่ากลัวเหมือนกันนะคะที่ว่าขาดโดยไม่รู้ตัวเนี่ย มันส่งผลยังไงบ้างคะ
ค่ะ ประเด็นหลักๆ เลยนะคะ คือเรื่องการขาดโอเมก้า 3 เนี่ย มันไปสัมพันธ์กับการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย โดยเฉพาะในสมองที่เขาเรียกว่า neuroinflammation นะคะ
การอักเสบในสมอง
ใช่ค่ะ ซึ่งการอักเสบตัวนี้แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนตัวการเงียบ ๆ ที่ค่อย ๆทำให้สมองเราเสื่อมถอยลง อาจจะความจำไม่ดี คิดช้าลง สมองหดตัวอะไรแบบนั้น ปัญหาคือมันใช้เวลานานมากเป็น 10 10 ปีกว่าจะเห็นอาการชัด ๆ พวกน้ำตาลเยอะ ๆ อาหารแปรรูป น้ำมันพืชบางชนิดที่มีโอเมก้า 6 สูงๆ พอกินเข้าไปเยอะๆ มันไม่สมดุลกับโอเมก้า 3 ที่เรามักจะได้น้อยลง
อ๋อ คือโอเมก้า 6 เยอะไป โอเมก้า 3 น้อยไป มันก็เลยเสียสมดุลส่งเสริมการอักเสบ ว่างั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะ มันเหมือนทีมที่ไม่สมดุลกันในร่างกายเรานะคะ
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ตัวโอเมก้า 3 ที่พูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือ EPA กับ DHA สองตัวนี้มันต่างกันยังไงครับ
ค่ะ คือสมองเราเนี่ยมีไขมันเป็นส่วนประกอบเยอะมากนะคะ ตั้ง 60%แน่
ครับ
แล้ว EPA กับ DHA เนี่ยก็เป็นเหมือนส่วนประกอบสำคัญของไขมันในสมองเลย แต่ร่างกายเราสร้างเองได้น้อยมากๆค่ะ ต้องได้จากอาหารเป็นหลัก
ครับผม ตัว EPA หรือ Eicosapentaenoic acid เนี่ยเขาจะเด่นเรื่องช่วยลดการอักเสบทั่วร่างกายเลยนะคะ รวมถึงในสมองโดยตรง ช่วยเรื่องอารมณ์ ลดความเสี่ยงซึมเศร้าได้ด้วย
ลดอักเสบช่วยเรื่องอารมณ์ แล้ว DHA ล่ะครับ ส่วน DHA หรือ Docosahexaenoic acid อันนี้แบบว่าเป็นโครงสร้างหลักของเนื้อเยื่อสมองเลยค่ะ แล้วก็เยื่อหุ้มเซลล์ด้วย สำคัญมาก ๆ กับการทำงานของสมอง การคิด การเรียนรู้ ความจำ
โครงสร้างหลักเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือ DHA เนี่ยยังช่วยกระตุ้นสิ่งที่เรียกว่า BDNF ด้วย
BDNF มันคืออะไรครับ
มันย่อมาจาก Brain Derived Neurotrophic Factor ค่ะ คิดภาพง่ายๆ เหมือนเป็นปุ๋ยบำรุงสมอง ช่วยให้เซลล์สมองสร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆ หรือที่เรียกว่า synapse ค่ะทำให้เราเรียนรู้ปรับตัวได้ดีขึ้น
โอ้โห ฟังดูแล้ว EPA กับ DHA นี่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเรามีพอหรือเปล่า แค่กินปลาเยอะๆ หรือกินอาหารเสริมมันการันตีได้ไหมครับ
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ดรเอ็กเบิร์กเขาเน้นเลยค่ะ ว่าการกินอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่าเรามีพอจริง ๆ นะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ เพราะการดูดซึมการนำไปใช้ของแต่ละคนมันต่างกัน การตรวจวัดระดับกรดไขมันในเลือดเนี่ย จะเป็นวิธีที่บอกสถานะจริง ๆ ของเราได้ดีที่สุดค่ะ จะได้รู้ว่าต้องปรับอะไรเพิ่มตรงไหน ที่น่าสนใจมาก ๆ คือ อัตราส่วนโอเมก้า 6 ต่อโอเมก้า 3 ค่ะ อย่างที่บอกว่า 2 ตัวนี้มันต้องสมดุลกันใช่ไหมคะ
ครับ
ค่าในอุดมคติเนี่ยเขาอยากให้อยู่ที่ประมาณ 1.1 ถึง 4.1 คือมีโอเมก้า 6 ไม่เกิน 4 เท่าของโอเมก้า 3
ครับผม
แต่ในความเป็นจริงหลายคนอาจจะมีอัตราส่วนนี้สูงถึง 20.1 หรือมากกว่านั้นอีกค่ะ ซึ่งมันบ่งบอกถึงภาวะที่ร่างกายพร้อมจะอักเสบได้ง่ายมาก
20 ต่อ 1 เยอะมากเลยนะครับเนี่ย
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวที่สำคัญคือดัชนีโอเมก้า 3 หรือโอเมก้า 3 Index อันนี้วัดเป็นเปอร์เซ็นต์ของ EPA กับ DHA รวมกันในเยื่อหุ้มเซลล์เม็ดเลือดแดงเลย
วัดในเซลล์เลย
ใช่ค่ะ ถ้าค่านี้สูงแสดงว่าเยื่อหุ้มเซลล์เรามีความยืดหยุ่นดี การส่งสัญญาณประสาทต่างๆ ก็จะดีไปด้วย ค่าเป้าหมายคือควรจะอยู่แถวๆ 10-11%ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ที่เจอมักจะอยู่ในระดับที่เรียกว่าไม่เพียงพอ คือประมาณ 4-8%เท่านั้นเอง
แปลว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังพร่องอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกตัวที่ต้องระวังมากๆ คือไขมันทรานส์ค่ะ
อันนี้ได้ยินบ่อยว่าไม่ดี
ใช่ค่ะ ควรจะเป็น 0%ไปเลย เพราะมันเป็นไขมันสังเคราะห์ที่ร่างกายจัดการยากมาก ก่อปัญหาเยอะ ต้องเลี่ยงอาหารที่มีคำว่า partially hydrogenated oil บนฉลากเลยค่ะ
ต้องอ่านฉลากดีๆเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ แล้วก็มีอีกตัวที่ดร. Egbert พูดถึง คือ palmitic acid ค่ะ อันนี้เป็นกรดไขมันอิ่มตัวชนิดหนึ่ง ที่ระดับสูงๆ มักจะเจอในคนที่มีการอักเสบ หรือมีภาวะดื้ออินซูลิน
อิ่มตัว ปกติเราคิดว่ากินไขมันอิ่มตัวเยอะไปหรือเปล่าครับ
นั่นเป็นความเข้าใจส่วนหนึ่งค่ะ แต่ในวิดีโอให้มุมมองที่น่าสนใจกว่านั้น คือภาวะดื้ออินซูลิน หรือการที่เรากินน้ำตาล กินคาร์โบไฮเดรตขัดสีเยอะๆเกินไปเนี่ย มันทำให้ร่างกายจัดการกับไขมันตัวนี้ได้ไม่ดี ตับก็จะเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินพวกนั้นให้กลายเป็น palmitic acid นี่เลยค่ะ
อ้าว กลายเป็นว่าน้ำตาลก็เป็นตัวการทำให้ไขมันตัวนี้สูงได้เหมือนกันเหรอครับเนี่ย ไม่ใช่แค่กินไขมันโดยตรง
ใช่ค่ะ มันเลยเหมือนเป็นตัวชี้วัดภาวะเมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญน้ำตาลในร่างกายเราได้เหมือนกัน ไม่ใช่แค่สะท้อนว่าเรากินไขมันอิ่มตัวเยอะแค่ไหน
โห อันนี้เป็นข้อมูลใหม่เลยครับ น่าสนใจมาก ๆ สรุปแล้วถ้าอยากให้สมดุลไขมันดีขึ้น เพื่อสุขภาพสมองเรา เราควรจะเน้นทำอะไรบ้างครับ
หลักๆ ก็คือลดสิ่งที่กระตุ้นการอักเสบค่ะ ลดน้ำตาล ลดคาร์โบไฮเดรตขัดสี พวกแป้งขาว ขนมปังขาว อาหารแปรรูปต่างๆ แล้วก็ลดน้ำมันพืชที่มีโอเมก้า 6 สูงๆ บางชนิด
ครับ ลดของพวกนี้ลง
แล้วก็เพิ่มการกินปลาที่มีไขมันดี เช่นแซลมอน ปลาทู หรือถ้าไม่สะดวกก็พิจารณาอาหารเสริมน้ำมันปลาที่มีคุณภาพดี มี EPA DHA สูงๆ ค่ะ
ครับผม
และถ้าเป็นไปได้นะคะ การลองไปตรวจวัดระดับกรดไขมันอย่างที่ว่า ก็จะช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมากๆ ว่าต้องปรับตรงไหน จะได้ดูแลตัวเองได้ตรงจุดมากขึ้น
เข้าใจชัดเจนเลยครับ สรุปง่ายๆ ก็คือ รักษาสมดุลกรดไขมันให้ดี โดยเฉพาะการได้รับ EPA DHA ให้พอ ลดโอเมก้า 6 ส่วนเกิน ลดไขมันทรานส์ นี่คือหัวใจสำคัญเลยจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ การรู้ค่าเลือดของตัวเองก็เหมือนมีแผนที่นำทางในการดูแลสุขภาพสมองระยะยาวเลยนะครับ
ครับผมงั้นคำถามทิ้งท้ายที่อยากชวนคิดกันวันนี้ก็คือ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยมีอะไรเล็กๆ น้อยๆ ที่เราพอจะเริ่มปรับเปลี่ยนในเรื่องอาหารการกินได้บ้างในสัปดาห์นี้ เพื่อเป็นการเริ่มต้นดูแลสุขภาพสมองของเรากันครับ